สวัสดีค่ะพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 5 สิงหาคม คุณได้ Magician เขาได้ The Hierophant ไพ่ดีมากนะคะ วันนี้ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จไปหมดเลยนะคะจักรวาลหนุนหลัง ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็มีปาฏิหาริย์เข้ามาทำให้ความรักมันราบรื่นได้โดยง่ายเลยนะคะ แฟนคุณได้ The Hierophant เรื่องงานดีค่ะมั่นคงอาจจะได้พูดถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ๆนะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ก็เป็นความรักที่ดีนะคะ มีวุฒิภาวะมากขึ้น มีไพ่ Heart to Heart Conversation แล้วก็ Success คู่ไหนที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้ วันนี้ควรจะเคลียร์ใจกันเปิดอกคุยกันนะคะ ทุกอย่างจะลงตัวได้ด้วยดีเลยนะ ส่วนใครที่ไม่มีปัญหานะคะ แล้วอยากจะทำอะไรให้มันเกิดความก้าวหน้าในชีวิตรักชีวิตคู่เนี่ยก็คุยกันได้เลยนะคะ จะคุยกันรู้เรื่องแล้วก็ร่วมมือกันได้เป็นอย่างดีนะคะ จะได้รับผลสำเร็จ คนโสดสนิทเป็นโอกาสทองที่คุณจะได้เจอกับคนที่มีพลังงานดีๆนะคะ ที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตคุณมั่นคงมากขึ้นนะคะ ก็ถ้าลองคบหากันในระยะยาวเนี่ยมีโอกาสที่จะลงเอยเลยนะ ยังไงก็เปิดโอกาสนะคะ